มาต่อกันที่ quest ที่ ยี่สิบเอ็ด นะผมตามคำเรียกร้องของหลายๆคนนะครับโอเค quest นี้เราจะมาที่โรงเรียนนะผมขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับคุยกับ monster ที่อยู่บนเตียงนะผม เขาจะมอบ quest ที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับเรานะครับ อ่าโอเค หลังจากนั้นนะผมก็กด warp ไปเลยครับ อ่า warp ไปยังที่ที่ผมบอกที่ผม warp เนี่ยนะครับ มันจะเป็นป่าแห่งหนึ่ง โอเค ปึ๊บ นี่ตรงนี้นะผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วในการวิ่งไปยังจุดมุ่งหมายนะผมขวาบนนะครับโอเคเร่งไปเลย โอเคพอมาถึงจุดมุ่งหมายนะผมให้เราสังเกตแล้วก็สำรวจที่หลังป้ายนะครับนี่ตรงนี้ผมเปิดแมปให้ดูเลยนะ มาอยู่บริเวณนี้นะผม ด้านหน้าป้ายไม่มีอะไรนะผมเป็นป้ายแจ้งเตือนอันตรายแต่ด้านหลัง อ่ามีป้ายประกาศอะไรบางอย่าง เขาให้เรามาอ่านป้ายประกาศนี้นะผมแล้วก็ไป แจ้งให้ไอ้ monster ตัวนั้นทราบอ่า warp กลับไปที่โรงเรียนเลยครับ Academy อ่าอันนี้ โอเค โอเคพอ warp มาถึงก็วิ่งกลับไปที่ชั้นสองครับผมอ่าโอเครอบนี้ผมจะวิ่งให้ดูแล้วกันว่าตำแหน่งของไอ้ เอ็น พี ซี ที่รับ quest เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับอ่าเผื่อใครไม่รู้มันจะอยู่ประมาณชั้นสองของโรงเรียน อ่าเอาให้ละเอียดเลย จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ โอเคมาถึงโรงเรียนปุ๊บ หาบันไดก่อน ขึ้นบันไดไปครับ เสร็จแล้วเลี้ยวซ้าย อ่า ห้องเขาอยู่ฝั่งนู้นจริงๆเหมือนจะมีบันไดฝั่งนู้นด้วยนะครับแล้วแต่คน อ่าแล้วก็เลี้ยวตรงนี้ครับนี่ห้องจะอยู่หัวมุมนี่นะครับ นี่นั่งอยู่บนเตียงส่ง quest ได้เลยครับผม quest ที่ยี่สิบเอ็ด โอเคก็เป็นอันเรียบร้อยครับผมจบ quest ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตึง เรียบร้อย complete ต่อมาครับผม quest ที่ ยี่สิบสอง นะฮะ ก็ยังอยู่ในโรงเรียนนะผม เป็นในห้องสมุดของโรงเรียนนะครับ เสียงคลิปอาจจะหายนะผม แต่ไม่เป็นไร ยังจะบอกเล่าวิธีการทำ quest แบบครบถ้วนอยู่ดีนะครับ พอกดรับ quest ที่ห้องสมุดที่ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ของโรงเรียน เราก็จะ warp ไปที่เมืองนักสู้ครับผม อ่า เพื่อจะหาวัตถุดิบในการเตรียมของเพื่อจะทำ เอ้ย ช่วยเพื่อจะมาทำ quest นะครับ โอเค ก็อย่างแรกที่ต้องซื้อก็คือดาบอันนี้นะผม อ่า ซื้อไว้ที่ไหนก็ได้ ซื้อให้ใครก็ได้นะผม เอาไว้ที่ตัวเราก็ได้ เก็บไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ ซื้อไว้ก่อนเฉยๆ โอเค จากนั้นเราจะไปที่เมืองที่มันเป็น อ่า ไม่ใช่เมืองดิ เขาเรียกอะไร เป็นบ้านพักริมทางนะผม อ่า ที่หนึ่งอ่ะ ผมไม่รู้นะ ดูจากซ้ายบนได้นะครับ ชื่อเมือง วาร์ปมาลงตรงนี้ แล้วก็เข้าไปข้างในโรงแรมอ่ะ ที่เราเคยฝันถึงพ่อเราอ่ะ ที่เป็นชุดเกราะนะครับ อ่า โอเค ก็จะได้ของในห้องชั้นสมุดเมื่อกี้ใช่ไหม ต่อจากนั้นก็มาที่เมืองที่เป็นบ่อน้ำแร่ครับผม อ่า แล้วก็ไปที่ตามแมปนี่เลยนะครับ ที่ผมบอก ที่ผมพาไป โอเค มันจะมีแร่อยู่นะตรงนั้นนะครับ ที่มีแร่อยู่ตรงกำแพง วิ่งตามได้เลยนะครับ อันนี้บอกเล่นให้ดู เดินให้ดูหมด อ่า อยู่ประมาณตรงนี้ ด้านล่างนี่นะครับ ตรงกลางๆหน่อย เปิดแมปให้ดูด้วยเผื่อตามกันมา อ่า แล้วก็ทุบ แล้วก็เก็บของนะครับผม ที่ตกพื้น ที่ที่เราใช้คือชิ้นนี้นะผม อ่า ประมาณนี้ เสร็จแล้วผม อีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงใกล้ๆกับบ้านเกิดเรานะครับ ที่มันมีแคมป์ไฟอยู่นี่ ล่างเมืองนักสู้นะครับผม ใช่ป่าวะ น่าจะเมืองนักสู้นะ ข้างล่าง อ่า แล้วก็เก็บแร่อันนี้มาอีกอันหนึ่งครับ โอเค หลังจากที่เราได้แร่ทุกอย่างครบเนี่ย ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะผม ชิ้นเนี้ยมันขายอยู่ที่โรงเรียนนะครับ จริงๆซื้อชิ้นนี้ก่อนก็ได้ ผมเรียงลำดับผิดไปนิด ก็มาซื้อไอ้ตัวสีน้ำเงินนี่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยมาตีเป็นดาบครับผม อ่า ตีดาบเหล็กนี้ อ่า ปุ๊บ ใส่ส่วนผสม ซึ่งเทคนิคการตีเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ชำนาญมากนะครับ ก็แล้วแต่คนนะ แนะนำว่าให้คุณเนี่ยเซฟเกมไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเริ่มตีนะผม เผื่อผิดพลาดอะไรอย่างนี้ จะได้กลับมาเริ่มตีใหม่ได้ มันเหมือนว่าต้องให้เอาบวกด้วยมั้งผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ตีให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ซึ่งกรณีผมเนี่ยผมตีบวกเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่แน่ใจเล่นนานละ เดี๋ยวดูแล้วกันนะ อันนี้คือตีให้ดูเลยว่าอันเนี้ยผ่านนะครับ โอเค ก็พยายามตีบวกให้มันใกล้เคียงกับของที่ดีที่สุดไว้ก่อนนะครับ นี่แม่งจำวิธีตีไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือคลิปเก่านะ ผมขุดคลิปมาทำนะ ค่อนข้างใช้เวลานานก็เลยแบบหลายๆคนก็เรียกร้องว่าเฮ้ยอยากให้ทำต่ออะไรอย่างนี้นะครับ คือผมไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วย ผมมีโปรเจกต์อื่นเยอะนะครับ แล้วก็คลิปพวกนี้มันหายไปไหนไม่รู้ไง ผมต้องมารวบรวมใหม่นะครับ ต้องขออภัยด้วย ที่ล่าช้านะผมสำหรับ อี พี นี้ โอเค พอตีบวกออกมาได้เสร็จก็จะได้ดาบอันนี้มานะครับ นี่ บวกสองหรือเปล่า เสร็จแล้วก็มาที่เมืองท่าเรือนะผม มาซื้อดาบอันนี้ ดาบที่เป็นสีแดงๆนะครับ อันนี้คือเมืองที่เป็นท่าเรือนะ ที่เราโดนไอ้ไอ้นั่นจับอะโอเค เสร็จแล้วพอได้ดาบทั้งอ่าทั้งสองเล่มที่ครบมาแล้วเนี่ยก็กดใส่นะผม อ่ากดสวมใส่แล้วก็คุยกับหอยทาก มันจะบอกว่าเอ้ยผ่านแล้ว อันนี้คือของที่มันต้องการให้เราใส่นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ มันยังไม่ผ่านเพราะว่าเราต้องใส่ดาบอีกอันหนึ่งก่อนครับ เปลี่ยนสลับมาใส่ดาบสีแดง เสร็จแล้วก็คุยอีกรอบ แค่นี้ quest ก็ผ่านแล้วครับสำหรับ quest ที่ ยี่สิบสอง ครับผม ตึง อ่า ต่อไปครับผมเป็น quest ที่ ยี่สิบสามนะผมมาที่เมืองอ่าที่มันมีชายหาดนะฮะ ชื่อเมืองก็ขึ้นไว้ที่ขวาบนเมื่อกี้นะครับ เอ้ย ซ้ายบนเมื่อกี้ โอเค วิ่งมาที่บริเวณบาร์นะครับ อ่า ริมทะเลจะมีชายคนนึงนั่งอยู่ นั่งมองทะเลอยู่นะครับ เขาจะให้เราเนี่ยไป อ่า ปราบ monster ตัวหนึ่งด้วยท่าประสานของเรากับเจ็ตนะฮะ อ่า โอเค รับ quest ก่อนอย่างแรก อย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่า โอเค เรียบร้อย ต่อมาครับผม หลังจากที่เรารับ quest แล้วให้เรามาที่แล่นเรือมาที่เกาะบริเวณซ้ายล่างของ map เลยนะครับผม ซ้ายล่างสุดเกาะสุดท้ายเลยนะครับ โอเค ขึ้นไปยังเกาะเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราขึ้นมาบนเกาะให้วิ่งไปบริเวณกลางเกาะเราจะพบกับ monster ที่เป็นลักษณะคล้ายๆมังกรตัวอ้วนๆนะครับผม อ่า ตัวแดงๆนี่ อ่า ที่ถือกระบองนะครับ โอเค จัดการมันเลย พอสู้กับมันเนี่ยเราจะต้องใช้ท่าประสานระหว่าง อ่า ฟุก้ากับเจสนะผม ไปเก็บ stack มาด้วยนะครับ อันนี้ผมแนะนำผมเพิ่งไปเก็บมาก่อนที่จะแวะมาเกาะนี้นะครับ เก็บให้ทั้งสองตัวเนี่ยเข้าโซนเพื่อใช้ท่าประสานนะผม ก่อนอื่นเราเคลียร์ monster ด้านข้างตัวด้านซ้ายออกไปก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อย หกร้อย ทีเดียวตาย โอเค แล้วก็ใช้ท่าประสานนะผมท่านี้นะครับ นี่ บี ยู เอฟ เอฟ บี ยู เอฟ เอฟ นะครับผม จัดการเลยครับ โอ้ย ต้นไม้บังว่ะ <laughs> โอเค เป็นท่า combo ระหว่างเจ็ตกับผู้กล้านะผม เฮ้ย ชาร์จพลัง เรียบร้อย รอไปพันกว่า อ่า เสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วก็กลับ อ่า ไปที่เมืองท่าอีกครั้ง แล้วก็ไปส่ง quest ได้เลยครับ warp กลับเลยนะฮะ โอเค มาอีกที มากลับมาถึงก็มืดเลยอะ <laughs> โอเค คุยกับเขาเลยครับ แค่นี้ quest ที่ ยี่สิบสาม ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ อย่าลืมนะผม การเข้าโซน รีบไปหาต่อสู้กับคนอื่นแล้วก็เก็บตัวเข้าโซนไว้ แล้วก็ไปค่อยไปที่เกาะนั้นนะครับ จะได้รวดเร็ว ต่อมาผม quest ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อยู่ในเมืองเดียวกันนะผม อ่า ผู้ชายคนที่ยืนอยู่เมืองท่านะครับ พ่อหนุ่มนักกล้าม ให้คุยกับเขานะผม อ่า เสร็จแล้วเขาจะมอบ quest ให้เรา แล้วก็ขี่เรือมาที่เกาะนะผมบริเวณด้านขวาสุดนะฮะ ขวาสุดของ map อ่า ที่ผมติ๊กในแผนที่ให้นะครับ เข้าไปในเกาะเลยครับ พอคุณเข้ามาในเกาะเนี่ยให้เดินออกจากสะพานแล้วเลี้ยวขวานะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ไอ้พวก monster นี่ปล่อยผ่านนะครับ หลบๆไป วิ่งเข้าไปนี่จะมีเหมือนเทวรูปอะไรบางอย่าง เรืองแสงอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เก็บมาเลย เสร็จแล้วพอเราได้ของมาปุ๊บก็ให้ warp กลับไปที่เมืองเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ส่ง quest ได้เลยไม่มีอะไรละ quest นี้ง่ายมาก แค่มาหาของนะครับ อ่า คุยเลย ดีใจ โอเค นะฮะ เรียบร้อย แค่นี้ quest ที่ ยี่สิบสี่ ก็ complete เรียบร้อยครับผม ตึง โอเค ต่อมาผมเป็น quest ที่ ยี่สิบห้า นะครับ quest นี้จะอยู่ที่เมืองบาดาลนะผม เมืองของนางเงือกใต้น้ำนะครับ ให้คุยกับนางเงือกที่นั่งอยู่บนโขดหินคนนี้นะครับ เพื่อรับ quest ที่ ยี่สิบห้า มา โอเค ตามนี้ หลังจากนั้นเราก็จะ warp ไปที่เมืองท่าเรือนะผม อีกเมืองหนึ่ง ตรงกลางบริเวณด้านล่างแป๊บนึงนะ อ่า อันนี้ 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 โอเค ที่เราเคยโดนจับนะครับ เมืองนี้ที่เราไปซื้อดาบ quest ก่อนหน้านี้ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกด้วยแล้วกันว่าดาบอยู่ตรงไหนนะครับ พอเราเข้าประตูนี้ปุ๊บ ซ้ายมือจะขายดาบสีแดงๆนะครับ อ่า บอกก่อน <laughs> ผมไม่ได้อัดคลิปตอนเดินมาเดินมาซื้อดาบให้ดูนะฮะ เนี่ยแต่ร้านอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหาคุณลุงที่อยู่ด้านในสุดด้านประภาคารด้านซ้ายนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวหาบันไดขึ้นแป๊บ <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับ ต้องขออภัยด้วยถ้าเดินเงื้องะ เฮ้ย ติดติดติด <laughs> วิ่งติด อ่า เจอละบันได โอเค นี่ หลังหอคอยนี่นะผม จะมีคุณลุงคนหนึ่งยืนอยู่ อ่า นี่ ยืนอยู่นี่ ให้คุยกับคุณลุงนะครับ ตอบ yes ไป เสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับ กลับไปที่เกาะเมืองบาดาล ไปหานางเงือกอีกครั้งครับ โอเค นั่งรอที่เดิม ก็คุยกับเขาเลยครับ แค่นี้ quest ที่ ยี่สิบห้า ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผม ไม่ยากไม่เย็นนะฮะ อ่า แต่ต้องรู้ว่าไปคุยกับใครที่ไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค มาต่อกันที่ quest ที่ ยี่สิบหกนะผมมาที่เมืองหิมะนะครับ เมืองที่เมืองเคยเป็นน้ำแข็งนะครับผม อ่า เมืองนี้นะครับ ชื่อเมืองซ้ายบน เปิดประตูเข้าไปที่บาร์เลยครับผม แล้วขึ้นไปที่ชั้นสองนะฮะ โอเค ไปคุยกับชายที่นั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อรับ quest นะครับ เขาจะให้เราไปหาของอีกแล้วนะครับ ซึ่งของชิ้นนี้ซ่อนอยู่ที่ map ในเมืองหิมะ ซึ่งก็ไม่ได้ไกลมากถ้าเรา warp ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ warp ไปให้ดูด้วยนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าต้อง warp ไปที่ไหน คือรับรองว่าคนที่มาดูผมทำ quest ก็คือไม่มีทางหลงนะครับ ผมจะบอกแบบค่อนข้าง พยายามจะบอกทุกจุดอะว่าอยู่ส่วนไหนของ map วิ่งไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค พอ warp มาลงตรงนี้ปุ๊บนะฮะ ก็วิ่งไปทางนี้ครับ monster ไม่ต้องสนนะครับ หลบไป โอเค เข้าซอยนี้ ซอยเล็กๆนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมีน้ำแข็งอยู่นะครับ เราต้องจับ monster ตัวหนึ่งมาทำลายน้ำแข็ง ถ้าจำไม่ผิดนะตรงเนี้ย แล้วขึ้นมาด้านบนนะผม เข้าไปด้านในสุดของ map เลยนะฮะ อ่า นี่จะมีลำแสงประกายสีทองนะครับ ไอเทมชิ้นนี้เป็นดอกไม้อะไรสักอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ เก็บเสร็จปุ๊บก็เอากลับมาให้ไอคนที่ชั้นสองเหมือนเดิมครับผม เพื่อส่ง quest นะครับ โอเค เพียงเท่านี้คุณก็ผ่าน quest ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ก็เดินทางมาเกินครึ่งของ part นี้แล้วนะ โอเค เรียบร้อย very good ตึง โอเค ต่อมาครับผม quest ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เมืองเดียวกันนะผม แต่ทีนี้มาด้านซ้ายบนนะครับ ไม่ได้ด้านซ้ายบนนี่ด้านซ้ายของ map อ่า ขึ้นไปบนชั้นสองเหมือนเดิมครับ เราจะพบกับชายคนหนึ่งยืนอยู่ด้านบนนะฮะ คุยกับเขาเพื่อรับ quest ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับผม อ่า ซึ่ง quest นี้หลังจากที่เรารับแล้วเนี่ย ให้เราออกไปที่ท่าเรือของเมืองเนี้ยนะฮะ แล้วก็ขี่เรืออ้อมมาด้านขวา เอ้ย ด้านซ้ายนิดนึงนะครับ นี่ ออกก็คือถ้าเราขี่เรือก็คืออ้อมขวา แต่ถ้าใน map มันคือด้านซ้ายนะครับ เป็นถ้ำที่เป็นถ้ำลังโจรสลัด ไม่ใช่ดิ ลังโจรเก่าของอีลิก เสร็จแล้วเข้ามาคุยกับชายคนนี้นะครับผม ที่อยู่ในถ้ำ อ่า อยู่ตรงนี้นะฮะ ลองเดินหาดูอยู่ตรงประมาณนี้นะครับใน map เสร็จแล้วคุยกับเขาเลยครับ เขาจะให้เบาะแสเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่อยู่ที่เกาะนะผม อ่า ซึ่งเป็นคนที่เราตามหาอยู่ จากนั้นเนี่ยให้แล่นเรือขึ้นไปที่บนสุดของ map นะครับ มันจะมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งนี่ตรงนี้นะครับ พอคุยกับชายคนเมื่อกี้ก็ให้มาที่เกาะนี้ โอเค พอมาถึงในเกาะนะผมให้วิ่งไป อ่า ด้านในนะครับ จะเห็นชายคนหนึ่งยืนตกปลาอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน ต้องวิ่งลองสำรวจหานิดนึงนะครับ อืม น่าจะเป็นชายหาดนะ อันนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวมาหาแป๊บนึงนะ เพราะว่าในรูปที่ผมดูมันอยู่หลังโขดหิน อ่า นี่ไงเจอละ ยืนตกปลาตรงนี้นะผม อ่า บริเวณนี้ ด้านขวาสุดของแมป โอเค คุยกับเขาเลยครับ อ่า เขาจะมอบของให้เรานะครับ เสร็จแล้วเราก็นำของเนี่ยกลับมาให้กับคนที่เรารับ quest มานะครับผม อ่า เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม quest ที่ ยี่สิบเจ็ด complete อ่า quest ต่อมานะผมเป็น quest ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะฮะ เรา warp มาที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เมืองที่เป็น อ่า วิหารศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่า แล้วก็ลงทางนี้ ออกไปจากทาง ออกจากหมู่บ้านไปทางซ้ายบนนะครับ นี่ตรงนี้ โอเคนะ เพื่อไปรับ quest ที่ ยี่สิบแปด ก่อนนะฮะ ผมจะบอกแต่ละที่เลยจะได้รู้ว่า quest ไหนอยู่ตรงไหน โอเค หลังจากเราออกมาด้านข้างแล้วนะผม ให้คุยกับเด็กที่อยู่ในป่าคนนี้นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ ผมกดรับ quest ไปแล้ว มันก็เลยไม่มีขึ้นแจ้งเตือนให้ดูนะครับ พอผมกดรับไปแล้ว แต่มาให้ดูว่าเอา quest จากตรงนี้นะฮะ โอเค ตามนั้น เสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เรา warp ไปที่นี้ครับ ตรงนี้เลยนะครับ First First อะไรสักอย่างนี่แหละ ไปครับ พอเรา warp ไปถึงเนี่ย ต้องให้มันเป็นช่วงเวลากลางวันนะผม เราจะเจอกับไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวพืชเนี่ยนะผม ซึ่งเราต้องหาพยายามหาไอ้ตัวซ้ายมือให้เจอนะครับ ตัวสีเหลืองๆ หายากพอสมควรนะ ที่ผมหาก็หลายรอบอยู่นะครับ ก็จัดการสังหารไอ้ตัวสีเหลืองๆนี้ให้ได้นะครับ พอเราสามารถจัดการมันได้เนี่ย เราจะได้ของที่เด็กคนนี้ต้องการนะผม โอเค เดี๋ยวผมจะสู้ให้ดูแล้วกัน แล้วก็ดูว่าไอเทมมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือถ้าเราเจอไอ้ตัวเหลืองอะยังไงก็ได้ไอเทมที่ว่าแน่นอนครับ มันจะ drop ให้อัตโนมัตินะครับ แต่คือประเด็นคือคุณต้องพยายามหาให้เจอนะครับ ซึ่งหาไม่ได้หาง่ายเท่าไหร่นะ หายากอยู่นะ โอเค พอได้ไอเทมมาแล้วผมก็กลับไปหาเด็กผู้หญิงเลยครับ แค่นั้นแหละ quest นี้ก็ไม่ยากมาก ยากตรงที่จะหาไอตัวนั้นให้เจอยังไงแค่นั้นแหละฮะ โอเค เรียบร้อย ตอนส่ง quest ดูได้นะครับ โอเค ต่อมา quest ที่ ยี่สิบเก้านะผม เมืองเดิมครับ แต่ว่าคราวนี้เราจะไปรับ quest ด้านบนนะผม ขึ้นบันไดไปรับอยู่ซ้ายมือนะผม คนแก่คนนี้ อ่า ผมรับ quest ไปแล้วเหมือนกัน ก็เลยจะไม่มีเด้งแจ้งเตือนให้ดูนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากลับไปที่เดิมครับ map เดิมเลยที่ผม warp ไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราเดินมาตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดูนะฮะ อ่า อยู่บนบริเวณด้านบนนะครับ เห็นไหม ด้านขวาสุดด้านบนนี่เลยนะครับ โอเค แล้วก็เก็บของชิ้นนี้ครับผม อ่า เสร็จแล้วก็นำกลับไปให้คนแก่แค่นี้ครับ quest นี้ง่ายอีกแล้ว <laughs> quest หาของมันจะไม่ค่อยยากครับผม แต่ประเด็นคือมันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย จะหายาก ผมจะพยายามหาทุกจุดแล้วก็พยายามบอกเลยนะว่า warp ไปลงตรงไหนเดินไปที่ไหนของ map นะผม อ่า โอเค quest ที่ ยี่สิบเก้า complete โอเค ต่อไปเป็น quest สุดท้ายนะผม quest ที่ สามสิบ นะครับ ให้เรามาที่ สำนักที่เราฝึกวิชานะผม ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วคุยกับหลวงจีนคนนี้นะครับ เพื่อรับ quest ที่ สามสิบ นะผม โอเค quest นี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยลงไปด้านล่าง map นี้นะครับ map เมืองที่มันมีมังกรบินอยู่บนฟ้านะผม อ่า แล้วจัดการฆ่ามังกรตัวนี้ซะ แค่นั้นแหละฮะ ไม่มีอะไรเลย โอเค หลังจากที่เราสังหารมังกรตัวนี้ได้นะผม อ่า โอ้ยเร็วเด้งพอดี <laughs> อันนี้คือตอนคลิปเก่านะครับ อัดไว้นานละ โอเค หลังจากเร็วเด้งปุ๊บ เราก็จะได้ของมานะครับ อ่า แล้วก็กลับไปคุยกับหลวงจีนเลยครับ อ่า แค่นี้ quest ก็ผ่านแล้วนะครับ ส่ง quest ได้ เรียบร้อยผม โอเค ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับ quest นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ quest หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Soundstripe.